กวยออดกวยเจียไอแซมกวยไตกูนะจะนัวเกิดโรคระบาด COVID สิบเก้า เจอสมไฮกวยวิปืดชุงกาชีเวนใต้เพราะไฮเบอร์ละเฮาป้องกัน ออนตะเวนังดองชุละ คันบันเวเลเลออนจแนวป้องกันออนเจ้าหน้ากากอนามัยชูตะยึงแจผู้กันนะชูออดแจผู้กันนะ ชูรวมกลุ่มนะเนอะชุมรวมเนื้อปงวยบลังออนเจียดอนังดองคันจมูกก็ออนโทเจามูสำไหนกับมะเร็งมิดเจอ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกคน ขณะนี้ได้เกิดโรคระบาด COVID สิบเก้า พวกเราชาวดงหลวงไม่ต้องตกใจไม่ต้องหวั่นใจ เพราะเรามียา ยารักษาดี คือ หนึ่ง ทำงานอยู่ที่บ้านไม่ไปเที่ยว ไม่ไปสังสรรค์ สอง หากมียามจำเป็นออกนอกบ้าน ให้มีแนวทางการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัย ไม่ใกล้ชิดคนอื่น ไม่ยืนติดกัน ไม่ไปรวมกลุ่ม ไม่ไปกินเหล้า ให้รับประทานอาหารที่บ้าน คิดถึงเพื่อนก็ให้โทรหา แค่นี้ก็สบายใจแล้วค่ะ
แพ้ตองแควตะไมกันเจ้าที่เตอที่กรุงเทพเมืองนาคหนึ่งออนโทตองผู้ใหญ่บ้านแฮจุวี สองหมาสิเตอตรวจสิเตออบลอประวัติสามออนกักต่อเบิ่มภายสิบสี่จะไง สี่ จะเปียวปะเลอปะละ ห้าหาวินเปลอต่อกระเต่าออนเปียวโถเปียวตองเจาะมามาออเจเจโทรได้ตลอดเวลาหรือโทรตองในอำเภอก็ได้ โรคอันไหนป้องกันได้ปัวได้ช่วยนังเนอเด้อ
ฝากบอกข่าวใหม่ลูกหลานที่มาจากกรุงเทพหรือเมืองนอก หนึ่ง มาถึงบ้านให้ไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่ สอง จะมีคุณหมอมาซักประวัติคัดกรอง สาม อย่าเพิ่งเข้าใกล้ชิดคนอื่น ให้กักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน สี่ อย่าเพิ่งสังสรรค์กับเพื่อน ห้า หากมีอาการปวดหัวตัวร้อน ให้รีบโทรแจ้งคุณหมอ หรือนายอำเภอ โรคนี้ป้องกันได้ รักษาได้ เราต้องช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ